ถึงสุคุนะจะดูเป็นตัวร้ายมากๆแค่ไหน แต่คนเราก็ต้องมีด้านดีสุคุนะเองก็มีด้านดีเหมือนกัน และจะมีด้านดีส่วนไหนบ้างนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าดีจ้าแล้วครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้ เราก็จะมาดูมุมดีๆ หรือว่าด้านดีๆของสุคุนะบ้างนะครับผมว่าเขาเนี่ยมีด้านดีอะไรบ้างนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นถึงราชาวิญญาณคำสาปใช่ไหมที่แบบเป็นตัวละครแบบโหดร้ายเลยนะครับฆ่าคนเป็นว่าเล่นนะครับผมเรื่องสนุกของเขาเนี่ยก็คือการได้ฆ่าคนนั่นเองนะครับผมซึ่งมันก็ดูเป็นอะไรที่แบบว่าไม่น่าจะมีมุมดีใช่ไหมสำหรับตัวละครนี้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยมีมุมดีแล้วก็มุมไม่ดีนะครับผมถึงแม้ว่ามุมไม่ดีของสุคุนะเนี่ยมันจะเยอะไปนิดนึงนะครับผมแต่มุมดีเนี่ยก็มีอยู่บ้างนะครับผมแต่จะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลยนะครับผมก่อนอื่นเลยถ้าใครสนใจเรื่องเสื้อชอบเสื้อแนวนี้ สามารถติดต่อที่แฟนเพจได้เลยนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่า ซึ่งต้องบอกก่อนว่าสุคุนะเองเนี่ยเป็นราชาวิญญาณคำสาปใช่ไหมอย่างที่เราได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็เขาเนี่ยผ่านการฆ่าชีวิตผู้คนเนี่ยมาอย่างมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักหรือว่าเป็นคนที่ไม่รู้จักนะครับผมคนธรรมดาหรือว่าผู้ใช้คุณไสยอย่างเงี้ยคือเขาฆ่ามาหมดแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นจำนวนที่เยอะมากๆแต่ถึงแม้ว่าจะฆ่าเยอะขนาดนี้นะครับแต่ก็มีมุมดี ซึ่งเดี๋ยวเราไปเริ่มจากข้อแรกเลยนะครับตรงที่ว่ามันจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะครับผมที่สุคุนะนั้นเนี่ยเขาสามารถจัดการนะครับวิญญาณคำสาประดับพิเศษได้แล้วนะครับซึ่งเป็นฉากตั้งแต่แรกๆเลยนะครับที่ยูจิเนี่ยถูกส่งไปสู้กับวิญญาณคำสาประดับพิเศษในสถานพินิจเห็นป่ะสุคุนะเนี่ยจริงๆก็คิดแผนนะครับที่อยากจะเอาวิญญาณคำสาปตัวนั้นแล้วก็ตัวของมันเนี่ยไปลุมยำเพื่อนยูจิเหมือนกันนะครับแต่เนื่องด้วยไอ้วิญญาณคำสาปพิเศษตัวนั้นเนี่ยมันไม่เล่นกับสุคุนะใช่ไหมก็เลยโดนสุคุนะฆ่าตายไป จริงๆเนี่ยในจังหวะที่ฆ่าตายเสร็จแล้วเนี่ยสุคุนะสามารถใช้ณตอนนั้นเนี่ยวิ่งไปตามล่าฆ่าพวกเพื่อนของยูจิได้เลยนะครับนั่นคือเมกุมิแล้วก็โนบาระใช่ไหมแต่สุคุนะเนี่ยจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เขาเนี่ยยอมที่จะสลับร่างกับยูจินะครับเขาเนี่ยได้บอกกับยูจิไปว่าจบเรื่องแล้วไอ้หนูจะรีบเปลี่ยนเนี่ยก็รีบเปลี่ยนออกมานะครับผมแต่ยูจิเนี่ยช้านะครับมันก็เลยทำให้สุคุนะเนี่ยคิดได้นะครับว่าการเปลี่ยนตัวเขาในครั้งนี้เนี่ยยูจิจะยังไม่สามารถเปลี่ยนตัวกลับมาได้นะครับผมมันก็เลยทำให้สุคุนะเนี่ยดำเนินแผนต่อนะครับคือการไปล่าตัวของเมกุมินั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเรามองดีๆแล้วเนี่ยสุคุนะเองมันก็มีมุมดีเนาะมันอุตส่าห์มาเรียกยูจิแล้วหนึ่งรอบนะครับจริงๆถ้ายูจิสามารถเปลี่ยนตัวกลับมาได้นะเวลานั้นเองเนี่ยก็สามารถทำให้ตัวของสุคุนะนั้นเนี่ยไม่สามารถไปสู้กับเมกุมิในฉากนั้นได้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเราก็พยายามที่จะแงะข้อดีของสุคุนะออกมาถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบว่าดีแบบประเจิดประเจ้ออะไรมากมายนะครับที่เราต้องบอกว่ามันไม่ได้ดีอะไรมากมายนั้นนะครับก็เพราะว่าทางด้านตัวของสุคุนะเนี่ยก็มีเหตุผลที่เขาไม่ตามตัวของเมกุมิไปตั้งแต่แรกอยู่นะครับเพราะว่าเขาก็คิดไต่ตองดูแล้วนะครับว่าถ้าเขาไปปุ๊บถ้ายูจิยังคงมีสติหรือว่า ยังคงควบคุมร่างกายตัวเองได้นะครับผมก็เดี๋ยวก็จะออกมาขัดขวางเขาอีกนะครับเขาจึงได้หาหนทางที่มันดูแบบว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับคือการชวนไอ้วิญญาณคำสาปตัวนั้นไปแต่มันดันไม่เล่นด้วยนะครับมันเลยทำให้สุคุนะไม่มีทางเลือกแล้วก็ฆ่ามันใช่ไหมแล้วก็มาเรียกยูจินะครับเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาไหนๆหนทางมันก็หมดอยู่แล้วใช่ไหมแต่ดันกลายเป็นว่ามันมาเข้าทางสุคุนะซะได้นะครับแล้วก็ข้อสองคือสุคุนะเนี่ยจะไม่ลังเลเลยนะครับผมที่จะสรรเสริญศัตรูหรือว่าชื่นชมศัตรูนะครับที่สามารถต่อสู้เขาได้ดูเดือดหรือว่าศัตรูที่เขามองแล้วดูแล้วสนุกนะครับผมเป็นที่รู้กันดีว่าสุคุนะนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าฆ่าคนนะครับอย่างที่เราเนี่ยบอกมานะครับว่าใครเป็นอุปสรรคต่อเขาหรือว่าใครขัดหูขัดตาเขาเนี่ยเขาก็จะเก็บเรียบนะครับผมไม่เหลือนะครับผมบางครั้งสุคุนะเองเนี่ยก็จะมีการชมเชยศัตรูบ้างนะครับผมถ้าสู้ได้ดีนะครับผมคือหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีโจโกะแล้วใช่ไหมที่เราเคยทำไปนะครับเกี่ยวกับบุคคลที่โดนสุคุนะชมนะครับก็จะมีโกโจฮาจิเมะอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยครับก็มีชมออกมานะครับนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นข้อดีนะครับคือถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งที่เรียกได้ว่าสูงที่สุดณเวลานี้แล้วนะครับก็คือเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดใช่ไหมแต่เขาเนี่ยก็คือมองเห็นแหละว่าอ่าไอคนนี้เก่งจริงนะครับสมควรได้รับคำชมเขาก็ชมนะแต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะได้รับคำชมจากสุคุนะเนาะมันต้องแบบว่าเป็นคนที่แบบพิเศษสำหรับเขาจริงๆนะครับผมแล้วก็ทางด้านข้อที่สามนะครับก็คือการช่วยเหลือเมกุมิจากความตายนั่นเองนะครับผมไอ้ข้อนี้เนี่ยคือเราต้องบอกว่าแงะความดีสุคุนะออกมาเลยนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้ตั้งใจจะช่วยอะไรนักหนาหรอกมันแค่อยากจะได้ร่างเมกุมินะครับผมซึ่งแน่นอนมันจะอยู่ในฉากที่เมกุมิเรียกตัวของมโหรากาออกมานะครับในเหตุการณ์ที่ชิปุย่าซึ่งแน่นอนเมกุมิเรียกออกมาโดนมโหรากาโจมตีใช่ไหมถึงขั้นที่เรียกได้ว่าเกือบจะเสียชีวิตเลยนะครับผมแต่สุคุนะเนี่ยมาได้ทันเวลานะครับแล้วก็ช่วยเหลือทางด้านเมกุมิเอาไว้นะครับโดยการใช้วิชาคุณไสยย้อนกลับเนี่ยรักษาเมกุมินะครับผมแถมไม่ได้ช่วยแต่เมกุมินะครับก็ยังช่วยชิเงโมะออกมาด้วยนะครับผมคือไอคนที่เมกุมิเนี่ยลากเข้าพิธีกำลาบนะครับคือถ้ามันตายเนี่ยพิธีกำลาบจบใช่ไหมตัวเมกุมิเนี่ยก็จะตายไปด้วยนะครับซึ่งสุคุนะเนี่ยสั่งเลยว่าห้ามตายนะยังต้องมีเรื่องที่จะต้องให้ตัวของเมกุมิเนี่ยทำอยู่นะครับผมถึงแม้ว่าในตอนสุดท้ายเนี่ยทางด้านตัวของชิเงโมะเนี่ยมันจะถูกสุคุนะฆ่าก็ตามนะครับผมแต่นั้นเนี่ยมันก็เป็นความสับเพร่าของมันด้วยนะครับที่มันลืมเช็ควิชาอาคมหรือว่าวิชาคุณไสยของตัวเองนะครับผมคิดว่ายังคงเหลืออยู่แต่มันหมดไปแล้วนั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าถือว่าเป็นข้อดีของสุคุนะกันละกันนะครับผมที่เขาช่วยเหลือเมกุมิเอาไว้ถึงแม้ว่าไอ้ข้อดีนี้เนี่ยมันจะแฝงไปด้วยจุดประสงค์ที่ในอนาคตที่เราได้ดูเขาจะมายึดร่างเมกุมิก็ตามนะครับแล้วก็ข้อต่อไปเลยนะครับมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องข้อสัญญานะครับผมที่สุคุนะเขาเนี่ยมักจะไม่ค่อยผิดสัญญานะครับผมกับคนที่เขาทำสักเท่าไหร่พร้อมที่จะรักษาสัญญานะครับผมอ่าอย่างเช่นตอนที่เขาสู้กับตัวของโยโรสุนะครับผมตอนที่เขาสู้กันมาได้ประมาณครึ่งทางแล้วใช่ไหมโยโรสุเนี่ยก็มีการถามไปนะครับว่า ถ้าตัวของโยโรสุเนี่ยมีโอกาสชนะสุคุนะนะครับผมแล้วก็ถ้าสุคุนะแพ้เนี่ยสุคุนะเนี่ยจะให้อะไรกับเขานะครับสุคุนะเนี่ยตอบแบบไม่ลังเลเลยนะว่าเขาให้ทุกอย่างนะครับผมไม่แบบไม่ลังเลเลยว่าอย่างนู้นไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้นะครับผมอยากจะทำอะไรกับเขาทำได้เลยนะครับรวมถึงการแต่งงานด้วยเพราะว่าการพ่ายแพ้ของสุคุนะนั้นเนี่ยก็เท่ากับการตายนะครับซึ่งตัวของโยโรสุเนี่ยจะเอาร่างเขาไปทำอะไรก็ได้นะครับผมเมื่อได้ยินสิ่งนี้เนี่ยโยโรสุก็เลยขอเรื่องแต่งงานอย่างที่เราได้เห็นใช่ไหมสุคุนะเองเนี่ยเขาก็ยังพูดคำเดิมนะครับว่าเขาให้ได้ทุกอย่างนะครับผมถ้าตัวของโยโรสุสามารถเอาชนะเขาได้นะครับก็เรียกได้ว่าถ้าโยโรสุเอาชนะสุคุนะได้นะครับผมโดยที่สุคุนะไม่ตายเนี่ยเขาก็จะทำตามสัญญาอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันจะมีในเหตุการณ์ล่าสุดเลยนั่นก็คือตัวของฮาจิเมะนะครับผมที่สุคุนะเองเนี่ยก็รักษาสัญญานะครับที่จะบอกทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผู้แข็งแกร่งที่ฮาจิเมะเนี่ยถามสุคุนะมานะครับผมซึ่งมันจะตรงข้ามกับโยโรสุเล็กน้อยนะเพราะว่าทัศนคติของสุคุนะที่มีต่อฮาจิเมะเนี่ยมันจะดูไปทางแบบว่าบวกมากกว่านะครับส่วนโยโรสุเนี่ยจะไม่ค่อยได้ให้ความสนใจเท่าไหร่นะครับคือตัวของสุคุนะสัญญาว่าจะอธิบายทุกอย่างเลยนะครับถ้าฮาจิเมะเนี่ยทำให้เขารู้สึกสนุกได้ใช่ไหมแน่นอนว่าเทคนิคของฮาจิเมะนะครับผมก็คืออัมพนาศูนย์ใช่ไหมหรือว่าไอ้ร่างสุดท้ายที่เขาเอามาใช้กับตัวของสุคุนะนะครับผมมันทำให้ตัวของสุคุนะเองเนี่ยถึงกับต้องเรียกร่างเดิมออกมานะครับนั่นก็คือร่างที่มีสองหน้าสี่แขนนะครับรวมถึงอาวุธดั้งเดิมของเขานะครับผมอย่างตัวของคุมาโทเกะนะครับผมและเนื่องด้วยตัวของฮาจิเมะเนี่ยทำให้ตัวของสุคุนะสนุกได้ในระดับหนึ่งนะครับสุคุนะก็อธิบายนะครับผมถึงสิ่งที่ฮาจิเมะอยากจะรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องผู้แข็งแกร่งว่าผู้แข็งแกร่งเนี่ยคือถูกคำสาปหรือเปล่าให้อยู่คนเดียวหรือเปล่านะครับและความรักเนี่ยคืออะไรนะครับสุคุนะก็อธิบายในมุมมองของเขาว่าความรักเนี่ยมันคือขยงขยะอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยก็น่าจะได้รับฟังในช่วงนี้มาบ้างแล้วนะครับเราก็จะไม่พูดเสริมเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นพูดซ้ำนะครับผมซึ่งก็แน่นอนว่าเห็นไหมสุคุนะเขารักษาสัญญาไหมว่าเขาบอกตัวของฮาจิเมะใช่ไหมว่าเขาจะบอกให้นะครับถึงทัศนคติของผู้แข็งแกร่งนะครับอย่างตัวของสุคุนะนะครับเขาก็บอกเห็นว่าพอหลังจากที่ตัวของฮาจิเมะพ่ายแพ้นะครับแต่มันก็ไปบอกในนิมิตของฮาจิเมะนั่นเองนะครับผมแต่ก็ถือว่ารักษาสัญญา ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นข้อดีนะครับจริงๆสุคุนะจะไม่บอกก็ได้นะครับแบบจะเบี้ยวสัญญาไปเลยก็ได้เพราะว่าชนะฮาจิเมะแล้วเนาะแล้วก็การต่อสู้ถ้าไปเปรียบกับโกโจแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้สนุกสนานอะไรถึงขนาดโกโจนะครับผมคือตอนเดียวจบสองตอนจบอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะผิดหวังนะครับผมถึงแม้ว่าในเนื้อเรื่องสุคุนะจะไม่ได้ผิดหวังอะไรนะครับแต่คนดูเนี่ยผิดหวังกันไปตามๆกันนะครับสำหรับเทพสายฟ้าฮาจิเมะเนาะซึ่งเนี่ยแหละก็คือด้านดีๆของราชาวิญญาณคำสาปอย่างเรียวเมงสุคุนะนะครับผมที่อาจจะเห็นไม่บ่อยนะครับผมบางจุดหรือว่าบางข้อเนี่ยอาจจะไม่เห็นเลยถ้าไม่แงะมันขึ้นมานะครับผมอันนี้เนี่ยก็เป็นการที่ว่าเราเนี่ยแงะความดีของสุคุนะมาให้เห็นกันละกันนะครับแต่ปกติแล้วจะไม่ค่อยมีใช่ไหมคือฆ่าเสร็จก็เดินสะบัดตูดหนีไปนะครับผมสำหรับตัวนี้นะก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ ถ้ามีใครมีส่วนดีๆตรงไหนนะครับของสุคุนะที่พอจะแงะขึ้นมาให้มันบ้างเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมบางทีผมอาจจะลืมในส่วนตรงนี้ไปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมถ้าลืมจุดไหนจุดหนึ่งไปเพื่อนๆสามารถมาเติมได้เลยนะว่าเอ้ยจุดนี้สุคุนะเองก็มีความดีนะถ้าไม่ได้สุคุนะไอ้นี่อาจจะตายไอ้นู่นอาจจะตายนะครับผมก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนไปเว้ย